ใช่
ถามหน่อยมาดามทำไมถึงเลือกฟ้อนเล็บเนี่ยซึ่งเป็นฟ้อนเล็บล้านนาแบบเป็นศาสตร์หลักในการทำลายสถิติกินเนสบุ๊กคะ
หลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่ฟ้อน
เออ
แต่การฟ้อนเล็บไม่ง่ายเลย และเป็นอัตลักษณ์ล้านนาจริงๆ
เออ
โดยเจ้าดาราสมีท่านนะคะ เราจึงอยากสืบทอดตรงนี้ค่ะ
อ่า เจอความท้าทายบ้างคะในการจัดหาคนเป็นหมื่นๆคนเนี่ยค่ะ
การจัดหาคนไม่ยากเลย แต่ว่าท้าทายตรงที่ว่าการที่จะทำให้ทุกคนพร้อมเพรียงกัน การที่จะตอบสนองความต้องการของแต่ละบุคคลเนี่ย
ยากเนาะพี่หยกเนาะอ๋อ
ยากมากแต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุด ซึ่งถ้าในตรงนี้ผิดพลาดไปก็ทีมงานต้องขอกลับอภัยด้วยนะคะ
อ่ะมาดามหยกเป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วประธานจัดงาน Guinness Book World Record ในครั้งนี้นะคะแล้วก็เป็นประธานชมรม
ค่ะ
Change Together ด้วยเนี่ยหลังจากโครงการนี้เสร็จปุ๊บมีโครงการอะไรต่อคะมาดามหยก
หยกต้องการทำให้ทางส่วนกลางทั้งทางกระทรวงต่างๆ ได้เห็นว่าทางเชียงใหม่มีศักยภาพ แล้วก็สามารถที่จะถูกผลักดันไปสู่เมืองมรดกโลกต่อไปค่ะ
นี่มาดามขาในฐานะเป็นที่ปรึกษาวัฒนธรรมต่างๆของของเชียงใหม่เนี่ยอยากรู้ว่าอยากจะฝากให้เราเนี่ยให้คนชาววัยรุ่นเชียงใหม่เนี่ยอนุรักษ์อะไรบ้างเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมคะ
ค่ะ หยกอยากฝากเลยว่าแม้แต่คนต่างชาติฝรั่งก็ยังชอบศิลปวัฒนธรรมของเรา อยากให้ช่วยกันสืบทอด อัตลักษณ์ล้านนา อัตลักษณ์ไทยไว้ เพียงแต่เราทำให้ทันสมัยขึ้นได้ค่ะ
นี่พี่หยกขาทางนี้เซฮัลโหลนี่เนี่ยกับกล้องทางนี้ค่ะ